น้ำอย่าเยอะ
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 น้ำอย่าเยอะเลย
น้ำอย่าเยอะ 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 น้ำอย่าเยอะ
กว่า 30 องค์กรสร้างสรรค์เพื่อสังคมกว่า 10 กลุ่มนักศึกษาอาสาใจใหญ่กว่า 10 องค์กรธุรกิจใจดี กว่า 10 ศิลปินมืออาชีพ กว่า 20 วงดนตรีสร้างสรรค์ และ 10 กูรูเรื่องน้ำฝีปากกล้า ผนึกกำลังกันจัดน้ำอย่าเยอะ Festival 2012 วันเสาร์ที่ 7 มกราคม 2555 ณ BuritaraResort แอนด์สปา ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืน บัตรคอนเสิร์ตราคา 500 บาท และบัตร festival ราคา 50 บาท รายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายจะมอบให้กับมูลนิธิเด็ก เพื่อร่วมช่วยฟื้นฟูเด็กที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ติดต่อซื้อบัตรได้ที่ร้าน Digital to Home ทุกสาขาในกรุงเทพ ร้านดีเจสยาม และ Facebook ได้ที่ www.facebook.com/น้ำrevenge สนับสนุนน้ำอย่าเยอะโดย ปุ้มปุ้ย มิเรอิ ทิปโก้ เทนเดอร์ Digital to Home โฟกัส โนเกีย และแลมตัน